จังหวัดขณะนี้ยังคงเปิดเวทีปราศัยคู่ขนานกับการชุมนุมในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะขณะเดียวกันผู้ชุมนุมในหลายพื้นที่เดินทางเข้าร่วมการชุมนุมใหญ่ที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะ แนวร่วมกลุ่มกปปส.จังหวัดกระบี่เตรียมสัมภาระและหมวกกันน็อกขึ้นรถโดยสารจำนวน 30 คันเดินทางจากด้านหน้าศาลากลางจังหวัดไปร่วมชุมนุมใหญ่ครั้งสุดท้ายที่กรุงเทพมหานครตามที่นายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.ประกาศขณะที่รถโดยสารกระบี่กรุงเทพมหานครกว่า 20 เที่ยวถูกจองเต็มหมดแล้วค่ะส่วนชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีบางส่วนไปรอขึ้นรถตู้เพื่อเดินทางไปสมทบการชุมนุมที่กรุงเทพมหานครเช่นกัน กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาระดมกองร้อยชุดควบคุมฝูงชนรักษาความปลอดภัยบริเวณศาลากลางจังหวัดสงขลาค่ะเตรียมพร้อมรับการชุมนุมของมวลชนที่จะรวมตัวเคลื่อนไหวที่ศาลากลางจังหวัด 1 จุดและในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่อีก 1 จุดวันพรุ่งนี้ขณะเดียวกันกลุ่มกปปส.สงขลาบางส่วนเดินทางไปร่วมชุมนุมที่กรุงเทพมหานคร กลุ่มที่เรียกตัวเองว่าคนโคราชต้านคนโกงเตรียมไปชุมนุมที่กรุงเทพมหานครเช่นกันนะคะแกนนำระบุว่าเย็นนี้จะเตรียมรถบัส 10 คันรับกลุ่มมวลชนที่ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีในเขตเทศบาลเมืองนครราชสีมานอกจากนี้ยังจัดเวทีที่ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีในช่วงเช้าก่อนจะเคลื่อนมวลชนไปยังสถานที่ราชการค่ะเพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ต่อต้านรัฐบาลและสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าระบอบทักษิณค่ะ ส่วนกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าเครือข่ายคนเมืองปราดต่อต้านระบอบทักษิณรวมตัวกันที่สถานีรถไฟจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อเดินทางไปร่วมชุมนุมขับไล่รัฐบาลเช่นกัน ที่จังหวัดพิษณุโลกมีเวทีคู่ขนานแนวร่วมกปปส.บริเวณวงเวียนหอนาฬิกาตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิษณุโลกและหน้าศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกนะคะเปิดเวทีปราศัยแสดงความเห็นต่อการบริหารประเทศของรัฐบาล เช่นเดียวกับที่จังหวัดเพชรบูรณ์และนครสวรรค์แนวร่วมกลุ่มกปปส.จัดกิจกรรมช่วงเย็นของทุกวันเพื่อต่อต้านรัฐบาลและต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงประเทศค่ะนอกจากนี้บางส่วนยังเดินทางไปสมทบกับการชุมนุมใหญ่ตามที่นายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.ประกาศด้วยค่ะ